อันนี้คือ รอลุ้นสอยดาวนะคะ ลุ้นอะไรคะลุ้นอะไรคะ
เอาหาโลดวันนี้ซื้อไปซื้อดี
อ่าลุ้นอะไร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 
เอ้าเอ้า
เออเออ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ไม่อยากต่อยเมาดิ เบยเพื่อนอ่ะ
อันนี้คือลุ้นสอยดาวลุ้นสอยดาวค่ะ ของหลายครับของหลายครับ โอเค แต่แม่ได้เหรอ
ได้ยังได้ยัง อาตา
ได้ค่ะ
สบายไปนั่นด้วยได้พาไปห้องได้ปลากระป๋องไปกินได้น้ำปลาไปกินได้ข้าวเจ้า
กางเกงในเหรอ
มามามาเดี๋ยวเงินมาสิ
กางเกงใน อ่ะลุ้นลุ้นหน่อยเลยหลังรางวัลใหญ่เปล่า อ้าวกอไก่ กอไก่อีกแล้วค่ะ
หมดแล้วพี่น้องหมดแล้วเอาแบ่งให้เพื่อนนำแน่นะแบ่งให้เพื่อนนะ
กอไก่ กอไก่หมดเลย
เออ
อ้าว
ชัวร์
ได้อะไรได้อะไรสิ
อ่ะตอนนี้ปิดการขายแล้วครับ
อันนี้ของใครของพี่โต้งเหรอ
ปิดการขายแล้ว
อ่ะลุ้นต่อลุ้นต่อลุ้นต่อ
สลากหมด สลากหมดค่ะสลากหมด
สลากหมดแล้วอ่ะเฮ้ยสลากหมดแล้วเว้ยเราต้องได้บ้างเหรอวะเสื้อตะย่ายังไม่ออก อะไร ฮะอะไรนะ อ๋อเสื้อโปโล อ่ะลุ้นลุ้นลุ้นหน่อย ผ้าห่ม ผ้าห่มโอ้ มาขายผ้าห่ม เสื้อโปโล อะไรนะ ตะกร้ากับปิ่นโต กวางแม่นว่ะไอ้กวางดวงดีอ่ะตะกร้ากับปิ่นโต
ได้ ได้กระทะเจ้าของเจ็บ เอาคืน
พี่ไปลุ้นยัง
ได้กระทะเจ้าของเอาคืนเอาคืน เอามาบริจาคไว้เนี่ยเอามาบริจาคไว้จบแล้วของเราอะไร
ตะกร้ากับปิ่นโตของกวาง
อะไรเกิดอะไรขึ้น
พัดลมออกแล้วค่ะ
เอาคืนได้หรอ
พัดลมพัดลมมาลุ้นพัดลมด้วย
เอาคืนได้หรอ เอาไม่ยังไม่ยังอ่ะอันห้องไว้ไว้ไม่ยัง ได้ยัง ได้ ลมโอ้ยอาเฮ้ยผมก็ว่ามันขี้เกียจแมงงอดตอน คนละไม่ขี้เกียจตอด มันหอกหัวหอกหัวเลยอามึงเอ้ย ได้พัดลมแล้วว่ามันไฟช็อต คนละตกใจ ว่ามันสายไฟฟ้าหัว เอามาคืนเจ้าของแท้ละพัดลมน่ะ
นี่ยังไม่เปิดนี่ยังไม่เปิดนี่ยังไม่เปิด
เอามาตะมูตะมีคือเจ้าของแท้
อันนี้ของต้อง
คักไรพัดลมติดฝาพันน่ะพี่น้องเลย
เอ อ
ได้ยังได้ดีเด่นผู้หลักผู้หลักผู้หลัก
นี่ไง อันนี้ของตรง
สาวมือสี่ไม่สาวมือสองสาวมือสี่
อ่ะถือไว้ถือไว้ ได้
คักไหลเนาะคักไหลเนาะ เอาเซิร์ฟจากสามรอบก่อนเซิร์ฟจากสามรอบก่อนเอ
ฮะ
อ
ได้เตาอีกแล้ว อันนี้ได้เตาอีกแล้ว พี่ใบตองได้อะไรพี่ใบตองได้อะไร
เขาได้พัดลมอ่ะเขาได้พัดลมอ่ะพัดลมพัดลมใครได้
อะไรนะอะไรนะ
ให้ได้พัดลมอย่าเคียงให้เด้อเบิร์ดเลยติพัดลมอ่ะ
จักรางแล้วมาเอาของเจ้าของคืนไป
ขอพัดลมเบอร์เก้าเบอร์สี่ก็ได้ค่ะ
เอาพัดลม พัดลมออกอีกแล้วพัดลม
ไม่ได้อะไร
อ่าดูได้พัดลมเด้อ ไอ้พัดลมอย่าเคียงไงคะฮ้อนหลาย ได้เตาแดง
ได้เตาอีกแล้วค่ะ
กระเป๋า
เตาอ้างนอกอีกแล้ว
ของใหญ่ของใหญ่
ได้เลยได้เลยฉันวางของฉันวางของฉันวางของ
เอาคาลือหาดมาแล้วผู้ใดได้คาลือหาดแล้วบัดนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะกองดำอยู่ข้างล่างนะคะ รางวัลเราอยู่ข้างล่างก็มีเอ้าผู้ใดได้คาลือหาดผู้ใดได้คาลือหาด คาลือหาดแจกไปแล้วหนึ่งหลังพี่น้องเลย ชื่อสากลว่าคาลือหาดชื่อเล่นว่า